พากันนั่งสมาธิอยู่ลานธรรมหรือ
วดี ลูกจริงๆด้วย ข้าดีใจนัก มาให้ข้ากอดที
ตอนที่หก
ตำหนักมเหสีมุนีมารดาองค์เจ็ด
ถ้าข้าไม่ยกนางให้คนอื่น นางต้องไม่มาประสบโชคร้ายแบบนี้ เอ็งว่าไหม
ไปเร็ว ข้าอยากเห็นดวงหน้าลูกข้าโดยเร็ว พากันนั่งสมาธิอยู่ลานธรรมหรือ
วดี ลูกจริงๆด้วย ข้าดีใจนัก มาให้ข้ากอดที
อุ๊ย ความรู้สึกนี้อบอุ่นมาก คุ้นมากเลยอะ ฉันรู้สึกได้ แต่ว่าฉันจำอะไรไม่ได้เลย อุ๊ย ความรู้สึกเหมือนคุ้นเคยมานานเลยอะ แปลกจัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณป้าคนนี้เป็นใครอะ
ท่านแม่ใจเย็นวดีงงหมดแล้ววดี เดี๋ยวเราแนะนำนะวดีนี่มเหสีมุนีแม่เราเอง